สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูตุ้มอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่อง การเปรียบเทียบจำนวนและการเรียงลำดับจำนวนนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ มาดูเรื่องแรกกันเลยนะคะนักเรียน การเปรียบเทียบจำนวนนับ การเปรียบเทียบจำนวนระหว่างจำนวนสองจำนวนดังนี้ จำนวนที่หนึ่งคือ ห้าสิบเอ็ดล้านแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า กับอีกหนึ่งจำนวนก็คือ สองร้อยสี่สิบสอง ล้าน อ่ะ มาดูกัน จำนวนที่หนึ่ง ห้าสิบเอ็ดล้านแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า จำนวนที่สอง สองร้อยสี่สิบสอง ล้าน และมาเปรียบเทียบกันมาดูกันนะคะจำนวนที่หนึ่งจะมีทั้งหมด แปด หลักนั่นเอง ส่วนจำนวนที่สองจะมีทั้งหมด เก้า หลักนั่นเองค่ะ ดังนั้นจำนวนที่หนึ่ง ห้าสิบเอ็ดล้านแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า จึงมีค่าน้อยกว่าจำนวนที่สองก็คือ สองร้อยสี่สิบสอง ล้าน หรือ ห้าสิบเอ็ดล้านแปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์น้อยกว่า สองร้อยสี่สิบสอง ล้านนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าเมื่อมีจำนวนหลักไม่เท่ากัน จำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะเป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่านั่นเองค่ะ อ่ะ มาดูตัวอย่างที่สองนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนระหว่าง ยี่สิบสี่ล้านหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบเจ็ด กับ ยี่สิบสี่ล้านหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเก้า ทีนี้เรามาเปรียบเทียบจำนวนกัน จำนวนที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ล้านหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบเจ็ด กับจำนวนที่สอง ยี่สิบสี่ล้านหนึ่งหมื่นสี่พันสาม ร้อยยี่สิบเก้า มาเปรียบเทียบกันว่าสองจำนวนนี้มีจำนวนหลักเท่ากันหรือไม่ จำนวนที่หนึ่ง อ่า มีแปดหลัก จำนวนที่สองก็มีแปดหลัก ดังนั้นเมื่อมีจำนวนหลักเท่ากัน ให้นักเรียนเปรียบเทียบเลขโดดทีละหลักนะคะ โดยเริ่มต้นจากหลักซ้ายสุด อ่า ซ้ายสุดของเราคือเลขสอง อยู่ในหลักสิบล้าน เลขโดดในหลักสิบล้านมีค่าเท่ากัน ให้นักเรียนเปรียบเทียบเลขโดดในหลักถัดไปทางขวามือเรื่อยๆ จะได้ดังนี้ เลขโดดในหลักล้านก็มีค่าเท่ากัน ต่อไปเลขโดดในหลักแสนก็มีค่าเท่ากัน เลขโดดในหลักหมื่นก็มีค่าเท่ากัน อ่า ทีนี้เลขโดดในหลักพันจำนวนที่หนึ่งจะเป็นเลขแปด จำนวนที่สองจะเป็นเลขสี่ ดังนั้นแปดมีค่ามากกว่าสี่ เมื่อพบเลขโดดที่ต่างกัน จำนวนที่มีเลขโดดมีค่ามากกว่าจำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่าอีกตัวหนึ่งนะคะนักเรียน ดังนั้น ยี่สิบสี่ล้านหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบเจ็ด จึงมีค่ามากกว่า ยี่สิบสี่ล้านหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเก้า หรือ ยี่สิบสี่ล้านหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบเจ็ด เขียนแทนด้วยเครื่องหมายมากกว่า ยี่สิบสี่ล้านหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเก้า ค่ะนักเรียนคะ อ่ะ มาดูเรื่องที่สองกันนะคะ การเรียงลำดับจำนวนนับ ถ้านักเรียนเปรียบเทียบจำนวนได้แล้ว นักเรียนก็จะสามารถนำจำนวนนั้นมาเรียงลำดับจำนวนได้ มาดูตัวอย่างการมีอะไรบ้าง มี สามล้าน เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบหก ยี่สิบเอ็ดล้านสามหมื่น สามล้านเจ็ดหมื่น ทีนี้เรามาดูกันว่าแต่ละจำนวนมีทั้งหมดกี่หลัก จำนวนที่หนึ่ง สามล้าน มีเจ็ดหลัก เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบหก มีหกหลัก ยี่สิบเอ็ดล้านสามหมื่น มีแปดหลัก แล้วก็สามล้านเจ็ดหมื่น มีเจ็ดหลัก ดังนั้นเมื่อเราเอาจำนวนมาเปรียบเทียบกันจะเห็นได้ว่า เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบหก มีค่าน้อยที่สุด เพราะอะไร เพราะมีจำนวนหลักน้อยที่สุดนั่นก็คือมีแค่หกหลักนั่นเอง ส่วน ยี่สิบเอ็ดล้านสามหมื่น จะมีค่ามากที่สุดเพราะมีจำนวนหลักมากที่สุดคือแปดหลัก แต่ สามล้านกับ สามล้านเจ็ดหมื่น มีเจ็ดหลักเท่ากัน ให้เปรียบเทียบเลขโดดในหลักถัดไปทางขวามือนะคะ จะได้ว่า สามล้านน้อยกว่า สามล้านเจ็ดหมื่น หรือ สามล้านเจ็ดหมื่น มากกว่า สามล้านนั่นเอง ดังนั้น สามล้านจึงมีค่ามากกว่า เก้าแสน สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบหก แต่น้อยกว่า สามล้านเจ็ดหมื่น และ สามล้านเจ็ดหมื่น มีค่ามากกว่า สามล้าน แต่น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ดล้านสามหมื่น นั่นเองค่ะ จากจำนวนเมื่อกี้นะคะ สี่จำนวน เรานำจำนวนนั้นมาเรียงลำดับจากน้อยไปมากกัน จะได้ดังนี้นะคะ จำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบหก มีค่าน้อยกว่า สามล้าน แล้ว สามล้านก็มีค่าน้อยกว่า สามล้านเจ็ดหมื่น สามล้านเจ็ดหมื่น มีค่าน้อยกว่า ยี่สิบเอ็ดล้านสามหมื่น ทีนี้ อีกครั้งหนึ่ง จะเป็นการเรียงลำดับจากมากไปน้อย เป็นการสลับตำแหน่งกันนะคะ อ่า ยี่สิบเอ็ดล้านสามหมื่น มีค่ามากที่สุด มากกว่าอะไร มากกว่า สามล้านเจ็ดหมื่น สามล้านเจ็ดหมื่น ก็มีค่ามากกว่า สามล้าน สามล้าน มีค่ามากกว่า เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบหก นั่นเองค่ะ เขาบอกว่าการเรียงลำดับจำนวนหลายๆจำนวน ทำได้โดยการเปรียบเทียบจำนวนทีละคู่ แล้วเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนไปแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกนี้นะคะ ลงในสมุด จะมีทั้งหมด หก ข้อ ข้อที่หนึ่ง ให้เขียนจำนวนที่มีค่ามากที่สุด จากสามจำนวนนี้จำนวนไหนมีค่ามากสุดให้นักเรียนตอบจำนวนนั้นนะคะ ข้อที่สอง ให้นักเรียนเขียนตัวหนังสือแสดงจำนวนที่น้อยที่สุด สามจำนวนที่ให้มา จำนวนไหนมีค่าน้อยที่สุดให้นำมาตอบ ข้อที่สาม ให้นักเรียนเขียนจำนวนที่มากกว่า เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อยู่หนึ่ง มาหนึ่งจำนวน ข้อที่สี่ ให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนว่าจำนวนที่หนึ่งมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนที่สอง ข้อที่ห้า ให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก พิจารณาจำนวนที่ให้มา ว่าจำนวนไหนมีค่าน้อยที่สุดให้นำมาเขียนก่อนนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่หก ข้อสุดท้าย ให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย เหมือนกับข้อที่ห้า พิจารณาว่าจำนวนไหนมีค่ามากที่สุด ให้นำจำนวนนั้นมาเขียนก่อนเพื่อนเลย เป็นไงกันบ้างคะ พอจะทำได้ไหม ถ้ายังไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไร ให้นักเรียนย้อนกลับไปเรียนใหม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูตุ้มต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ